อ๋อลูกสี่คนหลังใช่ไหมโอเคแล้วเพื่อนอยู่ป่ะ
ผิดที่ที่ครับ
ตื่นหรือยังลูกตื่นกันหรือยัง
อ๋อเหรอ อ๋ออยู่เฉพาะน้องคิมใช่ไหมน้องคิมอยู่ที่นี่ตลอดป่ะ
ไม่ตอนที่ไฟไหม้อะลูก
ตอนที่ไฟไหม้
อ่ะตอนไฟไหม้อยู่ไหมครับ อย่างนี้ใช่ป่ะอย่างนี้ป่ะแล้วมันไหม้ยังไงฮะไหม้ยังไงฮะ
มันก็แบบอยู่ดีมันก็ลุกขึ้นมา
อ๋อลุกขึ้นมาใช่ไหม
ตอนแรกมันมีควันก่อน
อ๋อมีควันก่อนใช่ไหมแล้วเห็นเห็นเปลวไฟป่ะครับ
เห็น
อ๋อมันมันขึ้นยังไงครับ
แบบอยู่ดีมันก็
ติด
จะมีจะมีเด็กอีกประมาณเอ่อเด็กอีกอ่าสามคนที่เขา
อ๋อมีเด็กสามคนแล้วเข้ามาอยู่ด้วยกันไหมน้องคิมอยู่ด้วยกันไหมครับ
อยู่ด้วยกันค่ะ
โอ้นะหาหา หาหาคนจุดให้ได้ไหมหาผีให้ได้นะใครใครเป็นคนทำนะโอเค แล้วแล้วแล้วตอนกลางคืนไหม้ไหมฮะคุณลุงตอนกลางคืนไหม้ไหม
กลางคืนน่ะเด็กมันได้ยินเสียงผู้ใหญ่คุยกันน่ะ
อ๋อมีเสียงผู้ใหญ่คุยกันแต่ว่าไม่เกิดเหตุไฟไหม้เลยใช่ไหมครับ ตอนกลางคืนไม่เกิดเลยใช่ไหมลูกไม่เกิดเนาะ
เหตุจะเกิดแต่กลางคืน แต่เมื่อคืนนะไม่เกิด
อ๋อเกิดเฉพาะตอนกลางคืน
ใช่
กลางวันไม่เกิดใช่ไหมลูก
มีเมื่อวานนี่แหละค่ะที่เกิดตอนกลางวันค่ะเก้าโมงสิบโมง
อ๋อแล้วหลังหกทุ่มเกิดไหมครับ หลังหกทุ่ม
มีค่ะก็เกิดค่ะ
ตีสาม
ถึงว่าเมื่อวานนี้ใช่ไหม
อ่าไม่ไม่ทุกครั้ง ทุกครั้งเลยตีสามเกิดไหมฮะตีสาม
เกิดค่ะเกิด
เอาเหรอตีสามมาเกิดเหรอไหนไหนไหนตรงไหนที่เกิดตีสามพาลุงไปดูหน่อยดิ ไม่มีนะ
มันมันคือมันไม่ดูดูเวลา
อ๋อเหรอ
คือมันวุ่นวายมากเลยค่ะเพราะที่จะวิ่งดับไฟอะไรอย่างเงี้ย
เอาเกิดมาจากตรงไหนขึ้นไปเล่าให้คุณลุงฟังก่อน
อันนี้หนูไม่รู้เพราะพวกหนูไปเซเว่นแต่
อ๋อไปเซเว่นนะ
แต่ครั้งแรกอะมันไหม้ข้างๆตรงนี้
ข้างๆไม่มีรอยนะ
เนี่ยตรงนี้ด้านใน
น่าจะมาจากกระดาษ ติดง่ายไงติดไฟง่ายโอเคครับตัวนี้หนักสุดใช่ไหมครับ
แต่มันไหม้ในตู้นะคะ
จากใน
ไหม้ในตู้ออกมา
คุณแม่ไหม้ไหม้ในตู้ออกมาใช่ไหม แล้วห้องน้ำไม่ไหม้เหรอ
อาจารย์มองมองอาจารย์เข้าไปดูตรงขอบประตู ขออนุญาต
ต้องปิดต้องปิดประตู
ขออนุญาต
จากกิ่งกาชาด มามา เก็บไว้เก็บไว้ที่ ขอบคุณนะครับเชื่อเก็บ วางมันท้ายรถก็ได้ไม่เป็นเอาออยนั่นมาเอาป้ายมาหน่อยเพราะว่าของกาชาดเขายังไงครับ
มีปัญหากับใครอะไรที่ไหนบ้างไหม
มีค่ะ
อืม ไม่มีนะ
ไม่มี
ในอำเภอดูแล้วมันเหมือน ในอำเภอมองว่ายังไงคะในความคิดเห็นส่วนตัว
มันก็ไฟไหม้อะแหละ แต่ว่าจะมาจากสาเหตุอะไรเนี่ย
มันมันเหมือน
เดี๋ยวต้องมาว่ากันเราเราเพิ่ง
คนจุดไหมคะ
หืม
คนจุดไหมหรือมันลุกขึ้นเอง
มันไฟมันจะลุกขึ้นมาเองได้ยังไง
เออ
ไม่ใช่อยู่ๆขึ้นมาไฟมันจะลุกขึ้นมาเองได้ซะที่ไหนแล้วมันต้องมีอะไรหลายอย่าง
ค่ะ
อืม
ทีนี้นนทบุรีนี่ตกเขตของนายอำเภอเนี่ย บ้านหลังนี้หลังแรกเลยไหมคะที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้
ไม่รู้ว่าจะมีหลังต่อไปหรือเปล่าอะดิ กังวลอยู่เหมือนกัน
เออเออ แล้วแบบนี้การดูแลเบื้องต้นเราประสานตำรวจให้เข้ามาตรวจใช่ไหมคะ
มันก็ต้องให้แจ้งความไว้เป็นหลักฐานนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์ก็จะต้องมาตรวจสอบดูว่ามันเกิดจากอะไร
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามันเกิดมาจากการกระทำของคนอื่น เราก็ต้องไปดูว่าใครกระทำใช่ไหมครับ
ค่ะ เพราะว่าตั้งแต่นักข่าวมาติดกล้องตั้งแต่เมื่อคืน จนถึงตอนเนี้ยไม่ไหม้เลย
เออ แล้วมันจะไหม้ได้ยังไงล่ะ
อืม
ยังไงอะคะ
ตรงไหนที่รู้ว่าบ้านโดนไฟไหม้แล้วอะรู้ได้ยังไง
ก็คือมันลุกขึ้นไงคะ
ลุกขึ้นจากจุดไหนก่อน
จากห้องน้ำใช่ไหม
อันอันจากห้องน้ำ
เราออกมาจากตรงไหนถึงเห็นห้องน้ำ
ออกมาจากห้องน้ำห้องน้ำนี่คือดับไปแล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วมันไหม้จุดอื่น
ไหม้จุดอื่นขึ้นไปเรื่อยเจ็ดแปดจุดในคืนนั้น
แล้วแล้วแสดงว่ากว่าที่เราจะเห็นว่ามันไฟไหม้ก็ต้องใช้เวลาพอ
ต้นกำเนิดความร้อน สามสิ่งนี้รวมกันพอดีก็จะเกิดเปลวไฟได้ นะครับ ที่เราเห็นเนี่ยเมื่อกี้ไปเดินดูนะครับ ประตูห้องน้ำก็เป็นพลาสติกนะครับ ก็เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่ติดไฟได้ง่ายโอเคนะครับ แล้วก็จุดที่เกิดไฟไหม้หนักก็บริเวณปรินเตอร์ที่มีกระดาษเป็นเชื้อเพลิงอ่อนนะครับ แล้วก็มีเศษไม้ของตู้หรืออะไรเงี้ยติดไฟได้ง่ายเช่นกัน เสื้อผ้าแน่นอนครับ คล้ายๆกับเคส ลุงล้อมที่พัทลุงนะครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับครับคล้ายกันหมดเลยนะครับ อ่าแล้วก็ นอกนั้นจะเป็นพลาสติกเหมือนกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็ ที่หาไม่เจอก็คือจุดกำเนิดความร้อนนะครับ เมื่อกี้ก็ ได้ยินคุยกันอยู่ก็ถามเรื่องไฟชงไฟแช็กอะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะไปย้อนอดีตเนี่ยคล้ายๆกับเคสที่พัทลุงกำแพงเพชรหรือที่จันทบุรีเนี่ยนะฮะ นะฮะก็จะคล้ายๆกันนะครับ ที่กำแพงเพชรยุติได้ด้วยกล้องวงจรปิด แล้วก็เอาพระมาสวดแล้วบอกว่าไฟหมดแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ด้วยความเคารพนะครับ เดี๋ยวเราต้องช่วยกันหาเพราะว่ามีการแจ้งความแล้ว เพราะฉะนั้นนักข่าวเข้าไปก็ไม่ได้ไปจับอะไรนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะตรวจได้นะครับ ถ้าในทางวิทยาศาสตร์ก็คือทุกอย่างต้องทิ้งร่องรอยนะครับ ถ้าสมมติว่ามีคนเข้าไปจุดเนี่ยลายนิ้วมือแฝงตรวจได้นะครับ เมื่อกี้เห็นแล้วที่ข้างผนังห้องน้ำคือพอจุดเนี่ยแล้วมีควันมีอะไรเนี่ยแล้วมือไปสัมผัสตัวนี้เนี่ยได้ลายนิ้วมือแฝงแน่นอน แล้วก็ตรวจเทียบได้ง่ายด้วยนะครับ อันที่หนึ่งก็พอถอก็ตรวจเทียบกับคนในบ้านก่อนนะครับกับเด็กหรืออะไรก็ได้ เมื่อกี้รอยเล็กๆด้วยนะ
เปล่าเราก็คิดไม่ใช่ว่าเราไม่คิด เราก็พยายามถามเราพยายามบอกว่าต้องตอบความจริงพูดความจริงนะอย่าเป็นเรื่องใหญ่นะนู่นนั่นนี่นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อย่างที่เห็นเขาก็ตอบตามที่เขาพูดที่เขาเห็น
โอเค
ก็คือจะย้ายเลย
ก็ต้องย้ายอะค่ะ
เพราะที่ผ่านมาเราพยายามถามเด็กแต่คนนี้เมื่อกี้ที่ถามกับคุณแม่ก็คือคนที่มีไฟแช็กก็จะเป็นน้องสาวเรา
ใช่แต่ไฟแช็กอะก็คือเก็บตั้งแต่วันแรกอยู่แล้ว ก็คือมันเราจะถามว่าเด็กอ่ะเขาจะจุดยังไงได้เป็นแบบร้อยๆจุดอ่ะ บางทีในเวลาแค่ห้านาทีอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนที่เขาอยู่ในห้องกับเราใครเป็นคนจุดเพราะอยู่ในห้องกันหมด แล้วถามว่าถ้าเราสร้างกระแสหรืออะไรอ่ะ เราเสียหายนะ เราคนหาเช้ากินค่ำของเสียหายไม่ใช่น้อยๆแล้วบ้านคือบ้านเช่า มันไม่ใช่บ้านของเราเอง แล้วอย่างเงี้ยก็รู้สึกเหมือนเขาจะต้องมีเอาตำรวจตำรวจมาสืบอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของประกันภัยอะไรอย่างนี้ด้วย คือมันเป็นเรื่องใหญ่
ตัวน้องสาวเองได้อยู่กับเราตลอดเวลาไหมคะ
อยู่ค่ะ เวลาเกิดเหตุคือหมายถึงว่าแบบมันไหม้ขึ้นมาแล้วเราถึงจะเห็นอย่างเงี้ย อีตอนที่มันแบบปะทุอะไรเหลือเงี้ยเราไม่เห็นหรอก คือมันต้องไหม้ อย่างกรณีตู้เสื้อผ้าสองตู้ที่ไหม้เยอะๆนั่นคือนั่นแหละ เราหลับเราเหนื่อยเราเพลียเพราะเราเฝ้ามาทั้งคืนแล้ว นั่นแหละ
อยากถามอะไรอาจารย์อ๊อดไหมคะเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์หรือความเชื่อหรือ
นั่นแหละดูก็มันก็อย่างเราอย่างเงี้ยเรามองเราก็มันไม่มีเกิดจากตรงปลั๊กไฟอะค่ะ เราก็เข้าใจได้
ก็ไม่มาจากไฟฟ้าลัดวงจรไม่มีอยู่แล้ว
เจ้าของบ้านนะครับเจ้าของบ้านที่เขาให้ที่เช่าอะครับเขาเขาได้บอกอะไรหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจะต้องรับผิดชอบอะไรไหม
ที่เขาก็พูดว่าเขา
เหมือนกันนะครับ ก็คือเสื้อผ้าพลาสติกกระดาษ เชื้อเพลิงอ่อนไม้เศษไม้อะไรพวกนี้นะครับ ไม่มีเรื่องของคราบน้ำมัน ไม่มีเรื่องของด่างทับทิมโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตอะไรไม่มี ก็คือตัวที่ทำให้เกิดไฟติดเองนะไม่มีนะครับคล้ายๆกันเลย แต่ทีนี้เคสคล้ายๆกันเนี่ยก็ยังหาข้อยุติไม่ได้ก็คือไม่รู้ว่าใครจุด แต่ว่าเคสนี้เนี่ยแจ้งความเป็นคดีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพิสูจน์หลักฐานก็ต้องเข้ามาเก็บ แต่ว่าที่เจ้าหน้าที่เห็นนะพอดีเจ้าหน้าที่เป็นประธานหลักสูตรนิติวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตร ที่เห็นก็คือมีรอยนิ้วมือแฝงแน่นอนชัดเจนในนี้ตำรวจมาเก็บแล้วก็ตามได้แหละว่าในการเกิดเพลิงไหม้ใครอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วตัวนี้ตรวจง่ายก็อันดับแรกก็ตรวจกับคนในบ้านก่อน อันที่สองก็รอบๆแถวนี้แหละเดี๋ยว
ให้เจ้าหน้าที่เขาได้ดำเนินการไปตามตามวิธีการตามกฎหมายนะครับตามลำดับขั้นตอนนะครับ
คือเราช่วยเหลือในคล้ายๆกับเคสไฟไหม้ทั่วไปเลยใช่ไหมฮะกรณี
เป็นเป็นเคสไฟไหม้ทั่วไปนั่นแหละครับเป็นเป็นภัยนะครับเป็นภัยที่เกิดจากไฟไหม้นะครับ ก็คือว่าอันดับแรกอ่ะก็ทุกท่านน่าจะรู้แล้วเพราะว่ามันผ่านมานะก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบนะครับสาเหตุ